โอเค ผมขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้า เพราะว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวผมนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็ไปดูคลิปกันเลย โอเค
เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเองครับ ไอ พี Channel สองวันนี้เราก็ได้มากลับมาเอ่อกลับมาเล่นไฟ Five Nights Freddy World กันแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากผมได้ไปนั่งฟาร์มมานี่คือสิ่งที่ผมได้มา นี่เกือบเต็มเหลือไอเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยไม่รู้จะได้ตอนไหนตอนนี้แต่ผมก็ไม่ได้สนใจมันนะเพราะผมต้องการเพราะผมก็ได้ทีมที่ผมคิดว่าผมจัดมาดีแต่อาจจะไม่ได้ดีมากแต่อาจจะแต่อาจจะแบบสามารถปราบบอลฮูได้ก็ได้ใครจะไปใครจะไปรู้ใช่ไหมโอเคเพราะนั้นเราก็จะไปเล่นกันเลยนี่คือบอลฮูใช่ไหมได้เวลาสามสองหนึ่งสองอีคิกบ็อกแรงมากเฮ้ยคิกบ็อกโอ้ยแรงดีเดสองคิกบ็อกคิกบ็อกกดผิดท่าไว้กดผิดท่าคิกบ็อกคิกบ็อกคิกบ็อกตัวมิลิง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 โอ้ดีเดสองปับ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 บอลซองบล็อกโดอามิดีเดสองโอเดสองเรื่อยแหละบล็อกไม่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 คิดบล็อกทำไมยังทันยังทันตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้วบล็อกบล็อกบล็อกดีเดเอโดอามิ แฮคอมซอง เอาเมาส์ หาเมาส์ไม่เจอ ตาย yes โอ้ตายแล้ว ตายแล้วเอาโอ้โห เรียบพีพันหนึ่งเฮ้ยหมื่นหนึ่งนี่เมื่อกี้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ มา ขอบคุณมาก อี เอ็กซ์ พี หมื่นหนึ่ง โอเคเราก็ต้องมาสู้เราก็ต้องมาที่นี่ต่อ ซึ่งสิ่งเราจะได้เจอก็คือ คุณสกอตนั่นเอง โอ้ผมจะได้เจอเขาแล้วไปเราไปหาคุณสกอตกันเถอะ That's some real good job most people เอาไว้ว่าถ้าใครอยากรู้คำแปลเดี๋ยวผมใส่ให้แล้วกัน Holy shit ตัวโคตรใหญ่ โอ้ it was fun <laughs> เชี่ยตัวใหญ่เกิน Now let me show you how this game is มามาโชว์เลยทำมาแล้วกันไม่อยากแปล มาได้เวลาแล้ว มันจะโหดแค่ไหนวะ ไอ้เหี้ยถ้าแม่งโหดมากก็ชิบหายเลยนี่เด เสร็จแล้ว โอ้ยชิคบล็อกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้คืออะไรคีย์บล็อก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 โอเคทัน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  ไอ้ตาย ตาย รอนี่ คีย์บล็อก เชิดโฮลี่คีย์บล็อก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  อ้าวไม่ไม่ไม่คอมซอง ฟิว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  ฟิว เวลา เอาเร็ว ดีเด ดีเฟน บล็อกบล็อกบล็อก เมาไม่เจอ คอมซอง ตัวนี่ นี่เด กีบล็อกบล็อกบล็อกกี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 บล็อกบล็อกบล็อกโอเคกีบล็อก โอ้ยตัวมี ต้องไม่ประมาทต้องไม่ประมาทต้องไม่อย่าประมาทอย่าประมาท บล็อก เช นี่เดซอง ไม่ ตายแล้วโอ้ชิต บล็อก โอเคโอ้โห ต้องสุดไปเลยติดเชื้อติดเชื้อ ลดมาเยอะแล้วค่อยลด โดอามี่โดอามี่โด ไม่มันตาย บล็อกบล็อกบล็อก วดบอลวดวดฮะ วดหนึ่งสอง เฮ้ยให้ตัวบล็อกตายบล็อกตาย บล็อกตายให้ตัวบล็อกตาย บล็อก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  โอเคบล็อก โอ้เออโดอามี่ โอ้ ไอ้ตายแล้วตายแล้วคุณสกอต เย้เย้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอเค alright I get it โอ้โอ้ เขาก็ตาย ตาย ดี เอ็น ดี เอ็น จบแล้ว เกมเกมเกมจบจบจบเกมจบแล้วเหรอ ฮะเกมจบแล้วจังวะ อืม แล้วยังไงต่อเนี่ย เอาเกมใหม่เข้าใหม่ งี้ใช่ไหมโอเค นี่ไง ได้มาแล้ว เฮ้ยสองอันด้วยโอ้ไอ้นกฮูกแถวบ้านกับคุณสกอต ได้มาแล้ว แล้วต้องทำอะไรต่อวะ อือฮึ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวนี้เลย <laughs> เออ ฟันไทม์ฟ็อกซี่ ไอ้นี่ไม่ใช่ฟันไทม์หรอวะ โอเค โหกูมีตังค์อยู่เก้าพันตอนนี้ ต้องทำอะไรนะอ๋อใช่ใช่ มาขัดขวางเลยพวกนี้ตายไปกระจอก เหมือนเราต้องมาตรงนี้ใช่ไหม อ่าใช่ด้วย นะ ไอคนนี้นั่งอยู่นี่ใครวะเนี่ยกูไม่รู้จัก Now return to กลับมาอีกครั้ง ฉันอาจจะบอกอะไรคุณมากกว่านี้ อ้าว อ่ะกูกลับก็ได้ อะไรวะ เกมมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้เนี่ยเฟรดแบร์ สวัสดี Welcome back. I hope you are ready for more adventure. เอาเป็นไรอ่ะ อืม Look is it okay if อืม เกมมันระเบิด จบเนื้อเรื่อง อ่าฮะ บรรยากาศเงียบใช่ไหม อ่าในอากาศมีสารพิษอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะไม่รู้ไปยังไง ใส่หัวไป ใส่หัวไปไอ้เหี้ยมึงด่ากูว่าใส่หัวไปไม่ได้นะไอ้สัตว์ ก็ได้ Well if you ไม่ไอ้เหี้ยกูพูดทำไมเนี่ย อ๋อ อาจจะมีแบบ ตัวละครที่แข็งแกร่งกว่านี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม Secret เขียนแล้ว Halloween Update อ๋อ Halloween Character and Address were sent you have code อะไรสักอย่าง for spin off game put a stop to dot game and save that character then find the last area and uncover its dark secret. What the fuck กูแม่งเฮ้ย เอาเฮ้ยโผล่มาทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย อัปเดต ฮาโลวีนอัปเดต อ๋อ มีเฟซแบร์ด้วย เอาช่างมันแล้วกัน เฮ้ย ฮาโลวีนอัปเดตว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กลับก่อน กลับกลับกลับ นั่นแหละคือทั้งหมดของเกมนี้ อ่า ก็เหลือแค่ฮาโลวีนอัปเดต แล้วก็อาจจะมีอะไรอย่างอื่นอย่างอื่นที่ต้องตามเก็บที่หลังนะ ซึ่งเราจะมาเล่นใน part ได้ดีนะ เฮ้ย เกม ไอซีรีส์นี้จะเป็นอาจจะเป็นซีรีส์ที่ยาวนานมากๆเลย อาจจะต้องประมาณสิบกว่าสิบนิดๆ อี พี อี พี ได้นะ เออ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกัน เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน